ต่อไปคำที่ 316 นะครับสำหรับศัพท์ N4 นะครับ คุลาเบลุ ทำอะไรครับเอาช้อนเธอมา อันนี้ตัวเดียวคล้ายๆเป็นช้อนเนาะเอาช้อนมาเทียบกันซิมันเท่ากันหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ของเธอช้อนชานะ ของฉันช้อนโต๊ะนะครับ เอามาเปรียบเทียบกันนะครับ日本と中国の文化を比べましょう比べようนะครับ เปรียบเทียบวัฒนธรรมจีนแล้วก็ญี่ปุ่นกันเถอะนะครับ ก็ต้องเปรียบเทียบกัน2อย่างใช่ไหม one and two นะครับ比べる比べないでอย่าเปรียบเทียบกันสินะครับ คลีนิ่งมาจาก cleaning นะครับ แต่ว่าอันนี้เกี่ยวข้องกับร้านซักอบรีดนะครับスーツはクリーニングに出していますเอาไปส่งที่ไหน ใช้ตัวช่วยนี้นะครับ ลูกศร ลูกศร สูทเนี่ยเอาไปส่งร้านซักอบรีดมันต้องซักแห้งอะเนาะ สูทนะฮะ ครีม ครีม アイスクリームが食べたいですอยากกิน ไอศครีม คริสต์มาส คริสต์มาสは何をする予定ですかมีอะไรครับกำหนดการที่จะทำอะไร เธอจะทำอะไรในช่วงคริสต์มาสหรอนะครับ グループกลุ่ม最近この音楽グループにハマっていますหมู่นี้ฉันกำลังแบบว่าติดใจนะครับ ในกลุ่มเพลงนี้นี่音楽グループนี้ฮามารุนะครับ ติดแบบว่าสนใจนะครับ ตกหลุมไปเลยฮามาติรุคุรุชิคุรุชิมีหญ้าอีกแล้วนะครับ มีหญ้า หญ้าข้างล่าง ตรงนี้คืออะไรครับ ฟูลุย หญ้าที่มันเก่า หญ้าที่มันแก่เป็นไงฮะ มันขมใช่ไหม เคยกินเหรอ คุรุชิ ถ้าเป็นตัว adjective อีกก็คือนิไกใช่ไหมครับ เติมอีกเข้าไป ขม นิไกนะครับ นิกาเทะมืออันขมขื่น ก็คือไม่ถนัดเนาะ ตรงข้ามกับ ตกคุยนะครับ ถ้าโยงไปเรื่อยๆก็จะได้ทั้งวันเลยนะฮะ ไม่โยงแล้วกันนะครับคุรุชิ เลข9เลยไม่ค่อยดีไง เพราะมันขมขื่นเนาะ คุรุชินะครับ เหมือนเลข4ก็ไม่ดี แบบชินุตายแบบนี้นะครับ水の中に長い時間いると苦しくなるถ้าอยู่ในน้ำนานๆนะครับ เป็นไงฮะ มันก็จะแบบทรมานทุกทรมานนะครับ มันแน่นอึดอัดนะ คุรุชิ คุเรรุเมื่อกี้บอกไปแล้วนะครับ ใน EP ที่แล้วก็คือให้ ใครให้ คนอื่นให้ นี่ใครให้ ซาโตซังกะคุกกี้โอคุเรมาชิตะ ซาโตซังให้คุกกี้ฉันมานะ เขาละฉันไว้นะครับ คุฮาชิอันนี้พูด ข้างขวาเป็นอะไรต้องได้แล้วทุกคน เก่งมาก แกะนะครับ ฮิตสึจิเนาะ แกะ เธอนับแกะสินะเธอนับแกะซิมีกี่ตัวนะครับ เธอพูดมา เธอมีแกะกี่ตัว แกะตัวที่1แกะตัวที่2แกะตัวที่3เป็นคนละเอียดนะเนี่ยนะครับ ละเอียดนะครับこの方はイタリア料理に詳しい方です方ก็คือคนเนาะฮิโตะฮิโตะนะครับ คนนี้เป็นไงฮะ คนนี้เป็นแบบว่า รู้ละเอียดนะครับ ในเรื่องอาหารอิตาลีเป็นคนรู้ดีเลยเรื่องนี้นะครับ เค เคคือขน คามิโนเคผมใช่ไหมครับอินุโนเคกะฟุกุนิซึอิเตชิไมมาชิตะขนสุนัขนะครับขนหมาเป็นไงครับ กับเสื้อผ้า ติดเห็นไหมก็เดาได้ เรารู้คำศัพท์ยิ่งเยอะนะครับ เรายิ่งเดาได้ ขนสุนัขนะครับ <laughs> ขนหมาเนี่ยนะครับ ติดเสื้อผ้า เคเคน เคตัวนี้คือเฮรุผ่านไปแล้วนะครับ เหมือนเคไซเศรษฐกิจ สภาพเศรษฐกิจก็คือสิ่งที่ผ่านไปแล้วในอดีตนะส่งผลถึงปัจจุบันนะครับ เป็น present perfect tense ใช่เหรอ ผลทางพิสูจน์มา กาลเวลาพิสูจน์คน นี่คือม้า อุมะ นี่ แล้วก็ มีตัวเหมือนตัวเคนนะครับ เพราะว่ามีส่วนประกอบตัวนี้มักจะอ่านว่าเคนนะ เหมือนชิเคนตัวเดียวกันนะครับ เป็นการทดสอบ เพราะฉะนั้นเวลาผ่านไปแล้วมีการทดสอบเราได้อะไร ปสกประสบการณ์若い時にいろいろなことを経験した方がいいですก็ ตอนยังวัยรุ่นเนาะตอนหนุ่มสาวเนี่ย ตอนยังหนุ่มๆเนี่ยนะครับ ก็มีประสบการณ์หลายๆอย่างดีกว่านะ รูปแนะนำให้ทำนะครับ เคเคน เคโก ลงท้ายด้วยโกเป็นภาษานั่นเองทำไมอ่านว่าโก เพราะตัวนี้ก็อ่านว่าโกเลข5ตัวคาตาลุเล่าใช่ไหมครับ ตัว เคนะครับ มีย่า มีวลีนี่ เป็นถ้อยคำเนาะ มีแบบว่าอ่อนช้อยฟาดฟาดนิดหนึ่งนะครับ เป็นคำยกย่อง เคโกะก็คือคำยกย่อง 年上の人に敬語を使いましょうใช้คำยกย่องกับคนที่อายุมากกว่าเรากันเถอะนะครับโทชิเวโทชิอุเอะโทชิชิตะนะอายุน้อยกว่านะครับ และเคกะ เคกะบางทีก็ใช้เป็นคาตาคานะนะครับ บาดแผลได้รับบาดเจ็บนั่นเองนะ มันแปลกอะอายาชินะครับ แปลก ตัวนี้อ่านว่าใครได้ด้วยไคจู <laughs> โดนสัตว์ประหลาดนะครับเคกาโอชิตาระ โฮเกนชิสึนิคิเตกุดาไซถ้าได้รับบาดเจ็บนะครับ นักเรียนก็มาห้องพยาบาลนะครับ นี่ต้องเป็นห้องอะไรสักอย่างนึงเนาะก็เดาได้นะครับ เคชิกิ ตัวนี้ก็คืออิโรสีนะครับ ตัวเค มีดวงอาทิตย์นะครับ ที่ไหนที่ไหน ไปดูดวงอาทิตย์ที่ไหน ไปดูวิวที่เมืองหลวงเนาะเคียวโตใช่ไหมโตเกียวนะครับ ตัวเนี้ยเมืองหลวงนะครับ ไปดูวิวที่เมืองหลวง มันมีหลากหลายสี เพราะฉะนั้นเป็นวิวทิวทัศน์นะครับ สวยงามนะครับ 綺麗な景色が見たいですอยากดูวิวสวยๆอ่ะนะครับ